ครับ กับสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube บรรพต Channel นะครับ วันนี้พาพี่พาน้องมาเบิ้งนี่แหละครับ มาเบิ้งงัวนะครับ นี่ครับฝนตกแล้ว หญ้าเขียวเต็มทุ่งเลยครับบัดนี้ นี่ครับ เมื่อคืนนี่ก็ตกแห้งคักอยู่ครับ นี่ครับ หญ้าเขียวเต็มทุ่งเลยครับ นี่ครับ เอางัวมาปล่อยครับ นี่ครับ ก็ยังยังอยู่นะครับงัวแม่ลูกคอกของผมที่ว่ามันท้องนะครับ นี่ครับ ผู้ใดอยากได้ไปเป็นนอเป็นแนวก็ โทรสอบถามผมได้ครับ นี่ครับ แม่สูงร้อยสี่สิบบวกอยู่แล้วครับนี่ ผลงานการใจลูกแดงทุกตัวครับนี่ครับตัวที่สามในท้องนะครับลูกเป็น คุณครับลูกเป็น นี่ครับ นี่ครับเป็นงัวลูกกระทบนะครับติดกระทบ นี่ครับสวยๆครับ นี่ครับ หางลำๆได้ครับพี่น้อง นี่ครับ มันหลายโตครับผมก็เลยอยากเอาออกจากแม่หนึ่งครับนี่ครับ นี่ครับงัว ฝนตกแล้วก็มีหญ้ามีหยังกำลังที่มีเนื้อมีหนังครับพี่น้อง ผู้ใดอยากแบ่งไปเลี้ยงก็ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับเป็นงัวทองนะครับ นี่ครับ พิกัดคอกงัวเฮาก็อยู่บ้านหนองกุงครับตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับศูนย์หกสี่สามหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งสี่ครับ นี่ครับบรรยากาศยามเที่ยงครับนี่ นี่ครับเป็นงัวติดลูกกระทบนะครับ บดครบเครื่องนะครับ ครับพาเบิ่งรอบๆเลยครับ อันนี้ท้องได้เดือนกว่าแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับสำหรับลูกเพิ่นนะครับพาเบิ่งลูกเพิ่นเพิ่นครับ มีผลงานให้เห็นแล้วครับสองตัวนะครับ ตัวหนึ่งผสมโตนะครับผสมบ้านๆครับ ตัวหนึ่งผสม เค เอฟ สามหนึ่งนะครับ นี่ครับลูกตัวที่แรกเพิ่นนะครับ นี่ครับสาวนี่ครับ นี่ตัวแรกนะครับ ตัวนี้ผสมบ้านๆเลยครับหัวหลุนธรรมชาติครับตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้ เค เอฟ สามหนึ่งครับนี่ นี่ครับหันหน้ามาอยู่นี่ครับ นี่ครับ ถ่ายบานๆแข้งขาใหญ่ดีทุกตัวครับ ให้ลูกมาแล้วสองตัวแดงทุกตัวนะครับ นี่ครับแดงทุกตัวนี่ครับ เค เอฟ สามหนึ่งนะครับ ตัวนี้ผสมตัวครับบ้านบ้านเฮาเองครับนี่ นี่ครับพื้นที่เลี้ยงงัวก็ได้ครับพี่น้อง ฝนหจะตกหญ้ากำลังเขียวครับงัวกำลังติอ้วนมีเนื้อมีหนังขึ้นมานะครับ ครับผู้ใดเขามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ เป็นช่องน้องใหม่นะครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามากดติดตามเขามาเบิ่งนะครับ นี่ครับ ผู้ใดอยากได้ก็ลองโทรมาสอบถามผมได้นะครับศูนย์หกสี่ สามหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งสี่ครับ งัวดีบ่มีตำหนินะครับ นี่ครับเล็บหญ้าดีครับนี่ นี่ครับ สวยๆเลยครับ นี่ครับ ครับผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาสอบถามผมเบิ่งครับ ขอบคุณที่เขามาให้เกียรติรับชมคลิปของทางช่องนะครับขอบคุณครับ